สองสาม สวัสดีค่ะพบกับอายแล้วก็พินดานะคะ วันนี้ค่ะหลายคนสอบถามอายมาเรื่องของคอกกั้นนะคะ ว่าเห็นอายมีหลายแบบเนาะแล้วก็แบบไหนบ้างถึงจะดีนะคะ แบบพับเปลี่ยนได้แบบที่มันแข็งๆไปเลย หรือว่าแบบที่มันเป็นพลาสติกนะคะอายก็เลยตั้งใจจะมารีวิวคอกกั้นอีกตัวหนึ่งที่ได้ใช้อยู่ในห้องของเรานั่นคือคอกกั้นของ HOYO นั่นเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวอายจะมารวบรวมว่าคอกกั้นของ HOYO มีอะไรที่แตกต่าง แล้วก็ทำไมอายถึงเลือกใช้คอกกั้น HOYO อยู่ในห้องนอนของอายนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ซึ่งอายนะคะก็ได้ใช้คอกกั้น HOYO เนี่ยมาเป็นเวลา หก เดือนและจะเท่าอายุน้องพินดาแล้วค่ะคำถามแรกที่หลายคนถามมากันแบบคุณแม่ทำไมแพงแพงแล้วดีหรือเปล่านะคะเขามีด้วยกันสองไซส์ก็คือไซส์แรกนะคะจะเป็นไซส์ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมตร แล้วก็ไซส์ที่สองจะเป็น สองจุดหนึ่งสี่ เมตรนะคะ ซึ่งไซส์ที่สองเนี่ยไซส์ใหญ่แบบเนี้ยที่ไอนั่งอยู่เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนไซส์เล็กนะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะเขาเลือกใช้หนัง พี ยู แบบเกรดที่ดีที่สุดเลยไข่ตกไม่แตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ ที่เขาบอกว่า HOYO นะคะ โยนไข่ลงไปแล้วไม่แตกเดี๋ยวไม่แตกจริงหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม ไม่แตกค่ะ ไข่จริงนะ เขาเป็นหนังประเภทหนัง พี ยู นะคะ ซึ่งสั่งผลิตจากประเทศเกาหลีทั้งหมดเลย เป็นหนังที่ปลอดสาร สามสิบ ชนิดที่เป็นสารอันตราย ก็ยังได้รับใบ cert ผ่านมาตรฐานของทางยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วย เราก็เลยมั่นใจว่าเออโอเคนะมันดีที่แบบลูกเราเนี่ยจะต้องนอนอยู่ในนี้ แล้วก็เด็กๆเล็กๆนะคะ อย่างอย่างเจ้าพินดาตอนนี้คือเอามืออม แล้วก็อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เพราะฉะนั้นหนังก็ควรที่จะปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ข้อของ HOYO เนี่ยไม่เหม็นตั้งแต่แกะกล่องเลย นอนแล้วก็ไม่เหนียวตัว อันนี้คือจากสิ่งที่สัมผัสจริง เขามีการเคลือบ Hydrolysis Resistant นะคะ เป็นการเคลือบทำให้ผิวของหนัง พี ยู เนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้น ข้อที่สองนะคะ หลายคนถามมากเลยเพราะว่าไปงาน บี บี แล้วเขาบอกว่า เอ๊ะ ผู้ใหญ่เหยียบแล้วมันยวบลงไปเนี่ย เด็กเดินแล้วจะเป็นอันตรายหรือเปล่า จากตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยเขาออกแบบมาให้เบาะเนี่ยมันนอนได้เลย เมื่อ test กับผู้ใหญ่เรามีน้ำหนักมากเกิน ห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ย มันก็จะต้องสามารถที่จะยวบได้ แต่ในกรณีของเด็กที่ลูกๆเราใช้ล็อกกี้เนี่ยหนักประมาณ สิบแปด กิโลนะ เขาเหยียบก็ยังไม่ได้แบบว่ายวบลงไปและทำให้เกิดปัญหาในการล้ม เพราะฉะนั้นสำหรับน้องเด็กๆ น้อง หก เดือน สี่ เดือนไม่ต้องห่วงค่ะ หนัก แปด เก้า โล สิบ โล ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้ก็ตัดข้อสงสัยตรงนี้ไป ข้อที่สามค่ะ คอกกั้น HOYO แข็งแรงเพียงพอไหมนะคะ เหมาะที่เด็กจะเกาะยืนหัดเดินได้หรือเปล่า อันนี้สามารถตอบได้เลยว่าแข็งแรงของเขาเนี่ยใช้ซิปที่เป็นตัวดึงทั้งหมดนะคะ เป็นซิปไนลอนของ วาย เค เค ซึ่งแข็งแรงกว่าซิปพลาสติกถึง สาม เท่า มีผล test เลยว่าเขาสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ส่วน Velcro tape เขาก็ใช้ของ วาย เค เค เหมือนกัน ซึ่งใช้ขนาดใหญ่พิเศษที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆนะคะ ไม่มีความคมซึ่งแตกต่างจาก Velcro tape ทั่วไป คอกกั้นของ HOYO นะคะ ออกแบบมาให้ยืดหยุ่นค่ะ เนื่องจากเวลาเด็กนะคะ เขาพยายามที่จะเกาะเดินเนี่ย ผนังตรงเนี้ยยืดหยุ่นก็จะปีนออกได้ยากขึ้น ถ้าเวลาเสียหลักล้ม คอกกั้นก็จะไม่กระแทกแล้วก็ไม่ทำร้ายเขา เพราะว่าทุกอย่างนิ่มแล้วก็ soft ยืดหยุ่นได้หมดเลย ข้อที่สี่ค่ะลูกสามารถนอนบนเบาะ HOYO ได้เลยไหมนะคะตอบเลยว่าสามารถนอนได้เลยแม้จะไม่ได้ปูอะไรเพราะว่าพื้นเบาะของ HOYO นะหนาเจ็ดเซนติเมตรค่ะ feeling จะแตกต่างมีความนุ่มแล้วก็ firm ไม่ได้ยวบลงไปเลยสามารถนอนได้เลยไม่ต้องซื้อฟูกหรือว่าที่นอนเพิ่มค่ะข้อที่ห้าค่ะวางแล้วพิงได้หรือเปล่านะคะหลายคนเห็นสงสัยเอ๊ะมันไม่ได้แข็งเป็นทรงเลยแล้วพิงได้ไหมนะคะอันนี้คือของจริงนะพิง พิงได้นะมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าพิงไม่ได้แล้วล้มลงไปเลยอันนี้คือไออะเอนน้ำหนักตัวสุดแล้ว เพราะฉะนั้นพิงได้นะคะหรือใครแบบว่าไม่อยากให้มันเวอร์แบบนี้แบบหลายหงายหลังลงไปมันไม่ได้หงายนะมันอยู่ได้แก้ปัญหาด้วยการชิดมุมใดมุมหนึ่งนะคะก็จะมีผนังส่วนนี้ที่เราสามารถที่จะ นั่งพิงได้เขาออกแบบมานะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนและพกพาใช้ได้ตามช่วงวัยพอถึงน้องโตเนี่ยก็ขยายออกมาเป็น playmat ไม่ได้เหมือนกับพวกผนังไม้หรือว่าโครงเหล็กที่จะต้อง fix อยู่กับที่ HOYO ปรับเปลี่ยนได้เขาก็เลยมีข้อแตกต่างตรงนี้ค่ะ มาถึงข้อที่หกนะคะคอกกั้น HOYO สูงเท่าไหร่เด็กๆปีนออกได้ไหมเด็กนะคะตั้งแต่ห้าเดือนที่เขาเริ่มเกาะยืนเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มมีความสูงของเด็กเอเชียเฉลี่ยสูงอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะคอกกั้นดีไซน์มาให้สูง ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเป็นความสูงที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเกาะยืนโดยที่ไม่ต้องเขย่งเท้าแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับที่ผนังคอกได้ส่วนเรื่องปีนออกค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการพัฒนาการอย่างดีไม่ว่าเราจะซื้อคอกสูงแค่ไหนเด็กๆนะคะพอเขาโตขึ้นเป็นสัญชาตญาณที่จะต้องพยายามปีนออกจากกรอบคอกไม่ได้ทำมาเพื่อขังลูกนะคะแต่ทำมาเพื่อรักษา safe zone และความปลอดภัยของเขาข้อที่เจ็ดนะคะคอกกั้น HOYO ใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะสามารถซื้อได้เลยตั้งแต่คุณแม่เตรียมพร้อมช้อปปิ้งซื้อน้องจะคลอดออกมานะคะเพราะตั้งแต่คลอดออกมาเผลอๆนะคะจะไม่ได้นอนบนเตียงนะเพราะว่ากลัวลูกจะกลิ้งตกลงมานะคะสามารถจะนอนกันได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้ล็อกกี้สี่ขวบเขายังนอนในคอกอยู่เลยอะหมายถึงนอนกลางวันนะนะคะก็ยังมานอนในคอกยังบางทีมาเล่นกับน้องแล้วก็น้องก็อยู่ในคอกแล้วเขาก็นอนหลับตรงนี้เพราะว่ามันนิ่มด้วยก็เหมือนเป็นที่นอนของเขาพับซ้อนเล็กๆเก็บเป็นระเบียบได้ไม่กินพื้นที่แบบเนื้อที่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเองช่วงแรกเกิดเนี่ยสามารถใช้แทนเตียงเด็กได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องปูฟูกเพิ่มโดยสามารถปรับเป็นขนาดเล็กสุดได้ใช้เป็นเตียงส่วนตัวของลูกพอเริ่มหักพลิกคว่ำก็ขยายออกมาก็ได้ข้อที่แปดค่ะอายุการใช้งานของ HOYO นะคะถามเจ้าของมาแล้วเขาบอกว่าห้าปี up แน่นอนซึ่ง HOYO นะคะเขามีการทดสอบความทนทานของโฟมด้วยนะคะโดยใช้เครื่องมือตีโฟมเนี่ย แปดหมื่น ครั้งความ firm ของโฟมเนี่ยลดลงไป น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเสียหายใดๆ ไม่มีการฉีกขาด ไม่มีการแยกชั้นออกจากกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะอายเอามาแบบ แปด ข้อเน้นๆเลยที่ใครอยากรู้เกี่ยวกับ HOYO แล้วก็เป็นเป็นความรู้สึกจริงของอายด้วยที่การใช้ HOYO มาว่าเป็นยังไงนะคะ จุดเด่นของเขานะคะคือคือการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันใช้งานได้ยาวนาน ส่วนข้อด้อยของ HOYO นะคะ คือเป็นคอกกั้นที่มีราคาสูงจะแลกกับราคาสูงมาด้วยคุณภาพความปลอดภัยที่เราสามารถที่จะเลือกให้ลูกได้ค่ะ สุดท้ายก่อนซื้อนะคะไอก็อยากให้ทุกคนนะคะ หาข้อมูลให้ดี เพราะว่าเรารีวิวก็เห็นแค่ไกลๆใช่ไหมแต่ไม่สามารถสัมผัสได้ อยากให้ทุกคนไปดูของจริง ไปลองจับดูและสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าอันนี้มันตรงโจทย์เราไหมมันตอบโจทย์เราหรือเปล่า ถ้าใครอยากได้แบบผนังแข็งอันนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยซื้อครั้งเดียวมันต้องคุ้มนะ หมายถึงใช้ได้ตั้งแต่เกิดไปถึงโต พับได้ไม่ใช้ก็เปลี่ยนเป็นโซฟาได้ พับเป็นที่นอนของเด็กๆได้ อันเนี้ยคือตอบโจทย์ค่ะ HOYO ตอบโจทย์เลยสำหรับวันนี้นะคะอายกับพินดาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่สนใจคอกกั้น HOYO นะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage ของ HOYO เลยค่ะ วันนี้อายกับพินดาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอยันโฮโลขอฮันโฮโล ฮอย